สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิงเผาข้าวหลามครับพี่น้องครับบ่เคยเห็น มาเบิงน้ำกันเด้อครับ
การเผาข้าวหลามนะครับ ซึ่งเป็นเชิงธุรกิจนะครับ ก็จะเผาแบบนี้นะครับ เผาเยอะๆนะครับ
เออ
เห็นเขาทำกันนะครับ ก็เลยลองมานะครับ คนข้างบ้านเขาทำนะครับ ก็เลยนี่มาดูเขานะครับ เขาก็จะทำแบบนี้นะครับ ก่อไฟข้างๆนะครับ ทั้งสองข้างไฟก็จะ ให้ความร้อนนะครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ไฟเริ่มอ่อนแล้วนะครับ ก็จะดันไฟมาข้างๆนะครับ ข้างล่างนะครับ จะทำให้ข้าวเนี่ยเริ่มสุกสุกสุกขึ้นมาข้างบนนะครับ ร้อนมากนะครับ ก็เผานะครับ ให้อบให้สุกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อันนี้ วิธีการเผาข้าวหลามที่เป็นเชิงธุรกิจนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับกับ วิถีชีวิตบ้านเรานะครับ
เริ่มเริ่มแล้วมันปะ
ปรับเปลี่ยนจากวิธี
ถ้าตรงนี้
เก่าๆก็ได้นะครับ
ได้แล้วก็จะโอเคแล้วเนาะ
เอามาใช้นะครับ นี่ เริ่มมอดแล้วก็แสดงว่าเริ่มสุกแล้วครับ ผ่ามาแล้วครับข้าวหลามสุกนะครับ เชิญรับประทานร่วมกันนะครับ เชิญชิมนะครับ เชิญชิมข้าวหลามนะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม